ประโยชน์ของการเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้คือการได้เป็นอริบุคคลเราทยมไม่หวังอริบุคคลไม่มีประโยชน์สมณพราหมณ์เหาอื่นเขาก็สอนเหมือนพู้เจ้าตั้งสามอย่างนะกามุป,ปาทานหลีกออกจากกามทิฏฐุป,ปาทานการหลีกออกจากความเห็นนะการยึดมั่นในความเห็นยึดมั่นในทิฏฐิ ศิลปตุปาทานการหลีกออกนะจากความยึดมั่นในสินพลดนะนี่คือ3สิ่งที่สมณพราหมณ์ที่มีในโลกเขายังสอนเหมือนพระพุทธเจ้าระศาสดาบอกเขาจึงยังมีสาวกอยู่ได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ดีไม่สุด ดีสามอันนี้ยังต้องเวียนไหวในสังสารวัตรออกไม่ได้ถ้ายังต้องเวียนไหวในสังสารวัตรสิ่งที่สัตว์ต้องเจอแน่คืออะไรนรกกัาเดระชานเปลือยพิสัยอีกหลายล้านรอบนะเพราะลงไปแล้วเนี่ยอยู่ยาวนะให้พวกเราทราบว่าการท่องเที่ยวในสังสารวัตร ศาสดาเรานะซึ่งเป็นผู้พูดผิดไม่ได้บอกเลยว่าโอกาสที่จะได้ขึ้นเป็นมนุษย์เนี่ยน้อยมากขึ้นแล้วก็กายแตกกำลัยแล้วก็ลงข้างล่างต่ออีกยาวเทวดาเช่นเดียวกันเทวดาตายก็ลงนระกกัมเนติชาญเปรตวิสัยลงอีกยาวนะ ถ้าโยมมีพุทธทังสารนังกชามิให้โยมทราบเลยว่าพระุทธเจ้าพูดผิดไม่ได้เป็นคุณสมบัติของศาสดาเรานะซึ่งในพระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่น่าตาหนักนะต้องเป็นพระสูตรที่เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราทุกคนว่าพวกเราเหลือเวลาอีกไม่นานถ้าไม่ได้อริยะพวกเราจะต้องไปเวียนใน นรกกำเนราชาญเปลืิศัยนะอีกนานแสนนานนะอายุคร่าวๆของนรกที่ตื้นที่สุดซึ่งมีประมาณสิบชั้นนะเปรียบเหมือนเกวียนที่บรรทุกงาของชาวโกศลมีอตรายี่สิบขาลีบรรทุกมเมล็ดงาเต็ม ทุกหนึ่งรอปีบุรุษหยิบเอามเมล็ดงาออกหนึ่งเมล็ดทำอย่างนี้ไปทุกหนึ่ <c oughs> <c oughs> งรปีจนกระทั่งมเมล็ดงาหมดทั้งเล่มเกวียนซึ่งมีอัตรายี่ขาลีเนี่ยนี่เป็นอายุของนรกนะพวกสันนรกเป็นโอปปาติกะนะผุดขึ้นมายมตายแล้วก็ เกิดขึ้นมาใหม่อีกนะตราบเท่าที่ยังไม่หมดกรรมนะไม่ต้องอาศัยพ่อแม่นะนะเทวดาเหมือนกันนะก็ผุดขึ้นมาเหมือนกันระบบการเกิดของสัตว์สัตว์มนุษย์มีระบบการเกิดกี่แบบเทวดากี่แบบสั์นรกกี่แบบเปรตวิสัยกี่แบบเรัาชานกี่แบบผู้เจ้าแจกแจงหมด นี่เป็นองค์ความรู้ที่เราควรจะทราบไม่มีประโยชน์อะไรที่จะพากันไปตั้งความหวังแค่เทวดาถ้าตั้งความหวังแค่เทวดาก็คือนั่นคือเราหวังนรกไปด้วยคู่กัน พอเสร็จจากเทวดานี่คือไปนรกต่อเลยนะซึ่งผู้เจ้าตลับอยู่แล้วว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บนะมีจำนวนน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปเกิดในนรกกำในเดเรือนปริวิสัยมีมากกว่า ความมากคือเท่ากับปริมาณดินในมหาปฐพีอัตราส่วนเทียบกับดินปลายเล็บที่จะได้กลับมาเกิดเป็นเทวดาอีกตรัสครั้งที่2ส,สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วจะได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกับในเดชานเปรตวิสัยมีมากกว่า นี่อยากให้ผู้ใหม่ที่ไม่เคยได้ฟังพระสูตรนี้ได้ทราบนะอย่าไปฝันหวานว่าเราเป็นเทวดาและจะเป็นเทวดาถาวรไม่มีเทวดาถาวรไม่มีและเทวดาปุถุชนมีมากมหาศาลเกือบทั้งนั้นเป็นเป็นเทวดาปุถุชนไม่ต่างกับมนุษย์นะปุถุชนเป็นส่วนมากปริมาณเท่ากับดินในมหาปตาพี ที่เป็นอริยะก็นิดเดียวเท่ากับเศษดินปลายเล็บมาวันะ <c oughs> สตุเหล่านี้เป็นวัสูตรที่ควรทราบเร่งด่วนเพื่อให้เรามีความเพียรในการสร้างกุศลนะกุศลอย่างยิ่งคืออะไรสติปัฏฐาน4สติปัฏฐาน4คือกุศลที่แท้จริง นะกุศลที่แท้จริงคือน,นิวรณ์ห้าผู้เจ้าตรัสไปแล้วนั้นถ้าเรามาวันนี้มาสร้างกุศลก็เมื่อสักครู่ได้ทำแล้วนะได้นั่งนิ่งอย่างอริยะเราเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญอนานาปานาสติได้ฟังสุตตะของตถาคตนะ ได้ความเข้าใจในอัตในธรรม